สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ พี่น้องอ่ามื้อนี้สิมากินบักม่วงนะคะ พอดีลูกค้าหมดแล้วนะคะ แล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วๆนะคะ พี่น้องสิมากินบักม่วงนะคะอ่าบักบักม่วงเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เปรี้ยว มันกำลังแก่ค่ะมีอยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ ที่เพิ่นกำลังแก่นะคะอ่ะเดี๋ยวมาสิใส่เครื่องมันลงไปน้ำลายแตกพี่น้อง อากาศร้อนค่ะ หนาวได้วังสองสามมือที่แล้วยังหนาวอยู่มื้อนี้ร้อนแล้วนะคะ เอาใส่ซ้ำนี่ก่อนน้องเอ๋ยกินบ่เอ๋ยเอ๋ย
ไม่กินค่ะ
ไม่กินบ่
วันนี้หนูไม่กิน
ทำไมหนูไม่กินล่ะคะ วันนี้อร่อยด้วยนี่อ่ะเทลงไปหมดเลยพี่น้องนะคะ อ่ามากินแซ่บๆนะกันนะพี่น้อง
นอนนอน
บักม่วงนะคะ อ่าเดี๋ยวสิคนคนโซเล่โซเล่เข้าไปแนบกันโซเล่โซเล่เอาลองคนเพิ่นสิสงสัยว่าคือเอากล้วยมาว่าง อันนี้ไว้แก้เผ็ดนะพี่น้องไว้แก้เผ็ดขออนุญาตด้วยค่ะบ่สุภาพแน่กะสิใส่มือนะคะ พี่น้องอ่าถ้าใส่ซอสแล้วมันบ่แซ่บนะคะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวให้มันลองๆกินเบิ่งแซ่บบ่นะคะมื้อนี้สาวออนเพิ่นเอาเพิ่นสิมากินน้ำจากเพิ่นไปใส่บุสร้างเพิ่นกินไปก่อนก็ได้ดอกมือมื้อหน้ายังค่อยพ้อเพิ่นนะคะช่องของสาวออนนะคะซอยฝาก
อย่าดื้อ
อ่ากดไลค์กดแชร์เพิ่นนำในเด้อเพิ่นมาฝากช่อง
นอนนอน
<laughs> นะคะอืมเอาคำยิงๆสิแล้วพี่น้องมันยังแซ่บอืม
นอนลงที่จะนอน
อืม บักย่อมแซ่บพี่น้องอืมอืมคุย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 ตุ้ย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 นะคะแบตสิเมิดค่ะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนะคะพี่น้องเป็นบักม่วงดำดอกไม้ค่ะถามว่าอันมันสมบ่มันสมค่ะ เพราะมันยังบ่ทันแก่หลายนะคะแซ่บพี่น้อง มันสวงนะคะกินเผ็ดบ่ได้เท่าแล้ว ลิ้นมันมันจางนะคะ พี่น้อง
อย่าดื้อ
มันก็เลยแบบกินเผ็ดได้บ่หลายคือเพิ่นนะคะก็ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว
อืมอืมอืม
อืม
ได้
อืม
นอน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 ขึ้นไปนอนไหนเลย
ขออภัยนะคะบ่ค่อยสุภาพ
นอน
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อเปรี้ยวบักม่วง บักม่วงกำลังแก่เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้นะคะกำลังแก่แล้วก็แซ่บน้องเอ๋ยกิน กินบ่ลูก
เย็นนะคะ
กินไหมอืม
ลองชิมบ้างนะ
อืมอืมชิมชิมชิมอืมฮะเปรี้ยวปะเปรี้ยวนิดหน่อยเนาะ
อืม
อืมมื้อนี้อันสองสาวอ่อนเพิ่นเอาเพิ่นสิมากินน้ำจักไปไสบุตอนนี้ ฝากส่องน้ำเพิ่นน้ำเน้นเด้อ อันนี้ไว้กินแก้เผ็ดลูกอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวเพื่อมันเผ็ดนะคะ เอากินเลยกินเลย อืม อืม ไปปิ้นมันเขาเนี่ยค่ะ แสงมันเขา แซ่บพี่น้อง บักยม
เป็นมาแต่ซาออน
อืมฮะช่องเช้าวันนู้นสาย ไม่รู้สวรรค์ด้วยกำลังแซ่บ จ้า อืม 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 แซ่บอีหลี มันมันสวงพี่น้อง แต่ฮ้อนฮ้อนออกข้างนอกก็ไม่ได้ พอดีเหตุงานแล้วแล้วแล้วนะคะ อันนี้คือคืองาน นะคะร้านเสริมเอ่อเปิดร้านเสริมสวยนิดหน่อยพี่น้องอยู่กลางทงกลางทา นะคะก็ทั้งเปิดทั้งขายนะคะ อุปกรณ์เสริมสวยนะคะ ผู้ใดอยากได้นะคะ เอ่อสนใจกะ ติดต่อมาได้นะคะ ทางเพจหรือว่าทางนี่แหละค่ะนี่ต่อ